ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนกำลังสนใจและก็ให้การติดตามอยู่ในเวลานี้นะครับที่สำคัญก็คือในวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะไปถึงวันพรุ่งนี้ก็เท้าความไปก่อนสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามเรื่องนี้มาก็คือกรณีของสสของพรรคก้าวไกลนะครับที่ไปทำผิดเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมเรื่องของการไปนะครับไปละเมิดเรื่องของสิทธิ์ส่วนบุคคลเขาไป
ค่ะ อืม
ก้าวก่ายไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวต่างๆที่ก่อนหน้านี้ก็มีออกมานะครับรวมไปถึงเรื่องของการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประชุมไปแล้วละรอบหนึ่งก็มีการนะครับให้โหวตโดยโหวตเป็นทางลับด้วยนะไม่ได้บอกว่าใครโหวตอะไรให้ใครแค่ไหนยังไงก็ตอนนั้นเสียงมติพรรค106จาก128เสียงก็คือตอนนั้นยังไม่สามารถที่จะมีมติให้ขับออกจากพรรคได้ไงครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยให้โอกาสคุณชัยยามพวานหรือว่าสสปูอัดเนี่ยออกมาแถลงซึ่งเขาก็ออกมาแถลงตามที่เห็นในภาพนั่นแหละนะครับคือเงื่อนไขที่ให้ออกมาแถลงเนี่ยก็คือให้เขาออกมายอมรับผิดและก็ขอโทษ
อืม ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่านอกจากที่จะไม่ขอโทษอย่างแสดงความจริงใจออกมาแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีการนำเอา แชทบางช่วงบางตอนเป็นการสนทนาเขาระหว่างเหยื่อเนี่ยออกมาเปิดเผยซึ่งก็ทำให้หลายๆคนนั้นรู้ว่าเหยื่อเป็นใคร
อืม ก็คือนำข้อมูลออกมาเปิดเผย ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ขัดกับมติพรรคเป็นอย่างมากนะครับและก็ที่สำคัญเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ในแบบออนไลน์ก่อนที่จะมีการนำเข้าที่ประชุมซึ่งเป็นการสัมมนาสสของพรรคในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็คือโทษที่สูงที่สุดของพรรคที่จะทำได้ก็คือการขับพ้นจากสมาชิกของพรรคในวันพรุ่งนี้นะครับ จากการที่คณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีมติว่านายชยามพวานหมั่นเพียรจิตสสกทมเขตจอมทองกระทำการฝ่าฝืนวินัยสมาชิกพรรคอย่างร้ายแรงกรณีแสดงออกในทางตรงข้ามกับอุดมการณ์อันเป็นค่านิยมที่สำคัญของพรรคและก็กระทำการล่วงเกินคุกคามหรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญทางเพศต่อบุคคลอื่นโดยในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสสและคณะกรรมการบริหารพรรคเมื่อวันพุธที่1พฤศจิกายนมีมติให้ลงโทษด้วยการตัดสิทธิที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคและกำหนดเงื่อนไขให้ดำเนินการอันนี้คือเท้าความไปนะครับซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขนั้นกำหนดชัดเจนเลยว่าต้องแถลงยอมรับผิดและขอโทษในทางสาธารณะต่อสังคมกับผู้เสียหายทั้ง3รายอย่างจริงใจต่อการกระทำผิดทางวินัยดังกล่าวโดยต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันเสาร์ที่4พฤศจิกายนที่ผ่านมาและให้ยุติการก่อความเสียหายต่อผู้เสียหายทั้ง3รายโดยทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยฉับพลันนับตั้งแต่ได้รับแจ้งคำสั่งนะครับซึ่งอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับคุณชยามพวานก็ออกมาแถลงแบบนั้นและก็คงไม่ต้องเล่าต่ออีกครั้งหนึ่งนะเล่าให้ฟังไปแล้วล่าสุดนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้พรรคก้าวไกลมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคผ่านทางออนไลน์ครับเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องนี้เฉพาะเลยว่าคำแถลงของนายชยามพวานเป็นไปตามมติของสส และก็กรรมการของพรรคหรือไม่ หากไม่เป็นไปตามมติและเห็นว่าขัดต่อวินัยร้ายแรงถึงขั้นจะต้องขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็จะต้องมีการเรียกประชุมสสร่วมกับกรรมการบริหาร ซึ่งก็คือ 6-8 พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการสัมมนาสสจึงจะใช้โอกาสนี้หารือและลงมติเลยนะครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของพรรคที่ทำให้เสียชื่อเสียงด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนทางด้านของหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เขาก็บอกว่ายอมรับเลยว่าส่วนตัวเนี่ยยังมองว่าสิ่งที่คุณชยามพวานเนี่ยออกมาแถลง ดูท่าทีแล้วเนี่ยยังไม่เป็นการยอมรับการกระทำที่เป็นความผิดของตัวเอง แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในการแสดงความเห็น เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้นคุณชัยธวัฒน์ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ ที่จะพูดไปก็จะมีข้อสรุปของกรรมการบริหารพรรคเดี๋ยวก็จะต้องมีมติเรื่องนี้ออกมาด้วยนะคะ
ครับ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคก้าวไกลอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าการกระทำของสสในพรรคเนี่ยแต่ว่าพรรคก็บอกว่าไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เอาจริงเอาจัง แล้วก็มีกระบวนการการตรวจสอบ รวมถึงการพิจารณาบทลงโทษด้วย แล้วก็คิดว่าจะทำให้ประชาชนได้เห็นว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีวัฒนธรรมที่จะต้องมาปกปิดกัน หากที่ทำผิดกันแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะต้องช่วยเหลือกัน เรื่องแบบนี้ก็จะต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดค่ะ
ครับบทลงโทษขั้นสูงสุดที่จะเกิดขึ้นก็คือการพิจารณาขับพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับโดยที่ประชุมร่วมกันระหว่างสสและก็คณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งจะเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดในวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับก็มีท่าทีของบรรดาแกนนำพรรคหลายคนนะครับคุณวิโรจน์ก่อนหน้านี้ก็ออกมาโอ้โหโพสต์ค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับคุณช่อเองก็ตามนะครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ภายในพรรคพอเห็นการแถลงของคุณปูอัดแล้วก็ออกมาบอกว่าไม่สามารถที่จะยอมรับการแถลงในแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าท้ายสุดแล้วนะครับผลของการหารือและก็การโหวตกันภายในพรรคในวันพรุ่งนี้ผลออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ